สบายดีสบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่สาวลาวศูนย์หนึ่งเนาะพี่น้อง เปิดคลิปมากันหน้าผากเหลื่อมมากมากเบิด <laughs> น้ำทะละอาบเนาะมื้อนี้ เมื่อคืนนี้น่ะฝนตกแรงแรงเนาะทุกคนน้ำห้วยน้ำฮ่องก็เลยมาหลายเนาะควายก็ข้ามไปเลี้ยงบ่ได้เนาะก็เลยผูกไว้อยู่หนองแกเนาะทั้งงัวทั้งควายบังเอิญว่าเรามีหญ้าอยู่สอบหนึ่งเนาะก็เลยเอาหญ้ามาถอกให้มันกินกับแม่ใหญ่ป็อกแก่ออกมาแล้วสแหละสิพาทุกคนมาเบิ่งข้าวในนาเลยน้ำท่วมนะ มีสอบหญ้าเรามียายป๊อกสิเอาไปถอกซะแหละถอนเลยบ่แม่ล้างน่ะแม่ยายป๊อกให้ถอนรากงัว พี่น้องพี่น้องถอนรากงัวบ่ได้เอ้มาถอนตัวนี้อีกผ้าสิสั่นนี่เนาะทุกคนสแหละเป็นมือกล้องเองนะบ่ได้ใส่ไม้กันสั่นมาพาเอานำงัวออกมาเลย ไปเบิ่งดูทุกคนน้ำท่วม เดี๋ยวแล้วเราจั่งลงไปเบิ่งไกลๆใส่ซาเล้งออกมากับแม่ใหญ่ป๊อก แม่เราทันละถอนหลักเราทันละเอาหลักมันออกดะเราถอนแล้วแต่ว่าหลักมันยังคาเสือกอยู่ แดดร้อนเด้อทุกคนยามกลางวันแม่ระวังมันเหยียบตีนเจ้าเด้อ
มันบ่ได้เห็นบ่
มันดื้อๆนะงัวน้อยนะ
อือ
มันหิวแรงทุกคนจนโคมฮอดเจ้าของ
แม่ผูกแล้วยังบ่กินตัวนั้น
มันโดดใส่ มันบ่กินบ่เนี่ย เป็นหยังมันจั่งบ่กินหญ้าเนี่ยเนาะทุกคนความมันหิวน้ำมาเด้อแม่ยายป๊อกก็เอาไปให้ควายน้ำจนบานขึ้นมาฮอด เดินใครแต่เขามันสูงแล้วทุกคน
ต้มเบิดกินกูนะหามเลย
หายมันหิวแรงเลยทุกคนมันเวินมันอยากกินหญ้านี่น้ำมาก น้ำท่วม น้ำท่วม
มันไปยัดอันยัดเอาเฟืองก่อน
แต่
ง่ายนะ
บ่สิพาทุกคนมาเบิ่งไกลๆน้ำขึ้นมา
มึงแม่สิต้มนะ
อันนี้ <laughs> ควายสิขี้ต้มใจเด้อพี่น้องนะน้ำหากันมันหากับบ้านเขามาได้วังเพน่ะแม่ป๊อกมามันทันละขึ้นมาฮอดพี่พ่อใหญ่มันกวมออกมาหญ้าให้ควายเพิ่นว่าน้ำบานขึ้นมาฮอดพี่ละแต่ว่าเขาเรามันสูงอะ เนาะ น้ำในหนองก็หลายเด้อ เบิ่งหัวสิงไคเฮากอบักใหญ่ มาเบิ่งมุมสูงข้างนี้ทุกคน แนมไปก็เห็นน้ำเต็มห้องในในบ่อนกอไผ่ทางพู้นสุดพู้น หญ้าหลายทุกคนเลยข้าวปีนี้ มีแต่หญ้าเราบ่ได้ค่อยมารกเนาะ นี่มันบานเข้ามา มันเข้าในบ่อนทางต่ำๆนี่ก็ไร่นาไร่ใหญ่ๆ แจ่สุดพู้น มันเข้า มันก็เข้ามา อันน้องปลาก็เจ้า เดี๋ยวปอกเอาเฟืองมา เดี๋ยวเสร็จแล้วสิเอาไปถอกให้งัวนำศอกหนึ่ง
มื้อนี้พี่น้อง
ไปบ่ได้อยู่ อยู่หน้าน้องแกหน้าแคมบ้านเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเอาเฟืองไปถอกมาเติมให้มัน เฟืองก็สิเบิดแล้วแหละ มันเห็นเฟือง มันแงน มันบ่อิ่มเนาะทุกคน ปกติควายมันก็กินหลายอยู่แล้ว มาเบิ่งงัวหั้นเนี่ยเหลือแต่โครงห่าง เหลือแต่โครงห่างนะพี่น้องงัวซะแหละ หั้นถอกอยู่ห่มเนาะให้มัน มันเห็นเฟืองก็มา เนาะ เฮ็ดสองกองเนาะ เดี๋ยวมันสิชนกัน น่ะ เราก็เว้าสุดความเลยเนาะ นี่ ภาพสั่นนี่เด้อคลิปนี้ <laughs> เป็นมือกลองเอง ก็สั่นหญ้าสั่นยุก ให้มันกินเนาะ แต่ว่ามาแถวแคมป์ทุ่งนานี่ร่มเย็นเด้อทุกคน อยู่เรือนน่ะร้อนอ้าว อบอ้าวหลาย มันก็กินหญ้าก่อนเนาะ แล้วมันก็มากินเฟือง เราเฮ็ดสอง ทางนั้นก็ควายแม่ใหญ่ป็อก น่ะ น้ำท่วม น้ำท่วม แต่ว่ามันก็ท่วมบ่หลายเนาะทุกคน หน่อยหนึ่ง มันก็เข้าตามแถวห้องน้อยแถวนาลุบนาหยังมา ไร่ใดมันนูนก็บ่ได้ท่วมเนาะ แม่ป็อกหอบทางนั้น เหลือแต่โครงห่างกระดูกเบิ่งงัว จ่อยเป็นจ่อยพี่น้อง เรามีงัวน้อยหลายโตมันดื้อเนาะงัวน้อย งัวน้อยสี่โตมันดื้อ ก็เลยบ่ได้ก็เลยปล่อยไว้แต่ในสวนนี่เนาะ เอาแต่ควายไป เพิ่นหิวเด้อ มาอีกสอบให้ควายเด้อพี่น้องสอบนี้ควายมันกินหลาย เพื่อสิเต็มท้องมันท้องมันใหญ่เด้อควาย นี่ปอกหายแล้วมันอยากซนเนาะมันหิว มันอยากแบบอยากย่างแบบอยากเหยียบตีนเนาะมันย้านบ่ได้กินเด้อพี่น้อง มาให้ควายแม่
เพื่อแต่งเพื่อแต่งนะ
น่ะเห็นบ่เห็นสะแหลถือมามันฮ้องนำ
มา
เอ้า
อ่ะ
ฮ้อน
กิน
กินเฟือง
กินเครื่องแห้ง
หนักมากไปบ่ได้
โอ้ยสวงโกนแล้ววันนี้ บ่มุ่นซ้ำบักบ้านซะมัน
สวงโกนแล้วพี่น้อง บ่มุ่นมื้อนี้
มานี่กินได้ก็บ่มุ่น เพิ่นสิจักมื้อแล้วจะไปละ
สองมื้อมันสิบ่บกบ่แม่สองสามมื้อ
อืม
มื้อคันฝนบ่ตกมื้อแลงนี่มื้ออื่นก็บกแล้ว บกก็ยังเต็มร่องคือเก่าแหล้วเนาะมันก็ยังข้ามบ่ได้
แต่แม่นำแน่เด้อ
<laughs> มีการแบ่งอีก น้อยหนึ่งก็เอานะ มีไก่พร้อมเนาะทุกคน นาแคมบ้านไก่มันก็สิหลายแหน่ ยามข้าวเป็นหมากเป็นรวงก็มาไล่ไก่นะ ไก่มันหลายเนาะ ไร่ใดมันอยู่เทิงก็ บางไปนำข้าว มันควายน้อยมันตื่นซะแหละมันย้านซะแหละ เบิ่งแหน่พี่น้อง หลาย อันนี้ยังว่าธรรมดาเนาะ บางเทื่อนะมันท่วมนะจนวิดจนฮอดหลักรั้ว
ลงอยู่บ่เนาะ
จนสิวิดหลักรั้วมันท่วม ฮะ
เพราะหัวมันสิลงบ่เนาะ
ยังสิลง ปล่อยมันย้านมันจกข้าวบ่
อืม
มีน้ำมันก็สิลงอยู่เนาะ
ว่างบ่
เป็น
ผูกไว้บ่
ผูกก็ผูกอยู่ร่มบ่อนเก่าเราแหละ หรือว่าผูกร่มข้างพี้
เน่นั่นแหละบ่กิน
มันบ่อยากกินเฟืองแล้วว่ะงัว
คันบ่ผูกมันบ่กิน
พี่น้อง น้องเบิ่งความแดด เบิ่งดวงตะเว็นมาเพิ่มอีกหน่วยหนึ่งแล้วเด้อ <laughs> ย่างไปย่างมางูลงมาหาน้ำอีกก่อน จุ่มน้ำจักบาทพี่น้อง นี่ มึงดู นี่เนาะ อือ ถ้าแม่นมันบางเทื่อมันก็ขึ้นฮอดกกพู้นแหล้วทุกคนจนสิฮอดกกหมากม่วง แล้วเราก็แห่มาตึกสะดุ้ง <laughs> แห่มาตึกสะดุ้งเลยบัดนี้แต่ละปี มันเข้าแบบ มันเข้านำ มันเข้ามาทางร่องน้อยเนาะ มีร่องน้อยเด้ แล้วก็ซัดเข้าไร่ลุบเลยเนาะทุกคน ก็ท่วมไหลเข้ามาบ่อนใดมันต่ำ <laughs> บ่อนใดมันต่ำมันก็ไหลเข้ามา แม่ใหญ่ป็อกจักว่าสิผูกงัวอีกแล้วบ่จัก คราวหนึ่งให้เหือคราวหนึ่งสิผูกเพิ่นว่า ย้านมันจกข้าว มันดื้อดื้อทุกคนงัวน่ะความดื้อ ป่องน้อยน้อยก็หยุ่นจกจนได้นะ มึน <laughs> พี่น้องเบิ่งศพกินเผ็ดหลายมันร้อนในมันโพง มันหากะแห้ง เริ่มแห้ง เรากินเผ็ดหลาย หว่างหนึ่งก็กินตำไปแล้วเนาะกับซุมสาวดีมสาวอ่อน ไปซื้อตำปลามากินกับสาวดีม <sighs> ร้อนเนาะ ยามกลางวันน่ะแดดร้อนอ้าวแรงแรง แต่ว่าเมื่อคืนนี้ทุกคนฝนตกบักแรงแรง ฟ้าดังบักคักคักจนสะเดิดนอนกำลังม่วน <laughs> คะ บัดแล้วไฟดับช่วงหนึ่งดับคราวเดียวแล้วก็มาคือเก่าเนาะทุกคน สะเดิดเสียงฟ้าดังก็พอแรง ดังบักแรงแรงเลยทุกคน ดังแบบลงต่ำต่ำคือแบบมันสิผ่าลงในเรือนเรานี่แหละ ลุกขึ้นมาปิดโทรศัพท์ไว้ ย้านคือกันเนาะ <laughs> ฟ้าดังนอนจนสะเดิด ตื่นเสียงฟ้าดัง ฝนตกบักแรงแรง และละแม่ใหญ่ป็อกผูกคือเก่าเพิ่นว่า ก็เข้ามือหาอาบน้ำเนาะทุกคน สิเข้ามือหาอาบน้ำกับแม่ใหญ่ป็อก คลิปนี้ก็บ่มีหยังพามาเอาหญ้าเอาเฟืองให้งัวให้ควาย มาเบิ่งข้าวในไร่ในนา <laughs> น้ำท่วมข้าว สองมื้อจักมันสิบกหรือบ่แม่ใหญ่ป็อกว่า เพราะว่ามันบานพังทุกคน บกลงก็ยังในร่องเนาะ ย้านมันลอยไปได้ควาย แม่สาวตุ้ยเด้อซะแม่
จักแล้วตรงนี้
สาวตุ้ยเลาผูกงัวอยู่นาเลาบ่ได้ไปบ่ซะ งัวเลาเดะ
หัวมามาหาว่า
เลามาบ่ อ้าว แต่เทื่อเลาคือผูกอยู่ทุ่งนาวะ
เพราะว่านี่อามาฝนสิตก
แม่ แม่ใหญ่ตุ้ยเพิ่นก็เอางัวมา
หัวฝนสิตก
สงสัยเพิ่นรู้ว่าฝนสิตกเพิ่นเลยเอางัวไว้อยู่เรือน
หัวฝนสิตกก็เลยเอาอันนั้น
โชคดีไปงัวมาฮอดเรือน <laughs> แม่ใหญ่ตุ้ยก็ไปบ่ได้เพราะแม่ใหญ่ตุ้ยพี่น้อง โอ๊ย แล้วล่ะบ่ ให้เมื่อแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวแหล่ก็สิได้จบคลิปเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก <laughs> พามาเอาหญ้าเอาเฟืองให้งัวให้ควายเนาะ มาเบิ่งข้าวน้ำท่วมก็บ่ได้แรงปานใดเนาะทุกคน ก็ธรรมดาแต่ละปีนะท่วมจนวิดลักหัวบางปีก็ มันเข้าแถวมันท่วมแต่แถวไร่ลุบไปยัง สงสัยมันอยู่แล้วล่ะแม่เอ้ย มันคือสิบ่มาอีกดอก โอเคเนาะทุกคน มื้อนี้สาวแหล่ก็สิได้จบคลิปแล้ว ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสาวแหล่เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ บ๊ายบาย สวัสดี